ครับเราก็มาต่อจากคลิปที่แล้วครับ อันนี้เราก็ อุดคะนา เรียบร้อยแล้วครับ เพื่อไม่ให้ ลงมาวิ่งล่าง พอแล้วครับเต็มหมดแล้วมิด ยอดข้าวแล้ว ครับนี่ครับ ก็ใช้ถุงปุ๋ยนะครับ ง่ายสุด เพราะเวลาเราสูบน้ำ ใหม่เราจะได้ดึงถุงปุ๋ยออก แค่นั้นครับไม่ต้องมาขุดดิน เพราะว่าปล่องคะนาใหญ่ ครับเราไปดู วิ่ง ยาวนะครับ นี่นะครับวิถี ชาวนา น้ำก็เริ่ม จากที่ว่าอุดคะนาไปน้ำก็เริ่มดันขึ้นมา ข้างบนเรื่อยๆแล้วครับ แล้วก็ ถ้าพูดถึงถ้านาเรียบนี่ก็อาจจะเต็ม ตั้งแต่เมื่อคืนละเช้าก็ไล่อุด อันนี้อย่างว่านา อาจจะไม่เรียบเท่าไหร่ เราก็ต้องมารอ ไล่น้ำช่วง วันนี้อีกวันนึง น่าจะถึงวัน นี่อันนี้วิ่งยาว ตั้งแต่ บ่อนสูบน้ำไหลลงมา หาวิ่งนี้แล้วก็ลงมานี่ นะครับ นี่ก็ ปล่อยไว้ก่อน ประมาณ 3-4 โมงเช้า จะเข้ามาดูอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เอากระถาง รอไว้นี่ก่อน นะครับ บรรยากาศยามเช้า นี่ก็ อาจจะ7 โมงกว่าละ ผมก็มาตั้งแต่ 5:30 มาก็ยังทำอะไรไม่ได้ รอให้แจ้ง นี่ครับแถวนี้ มันเป็นป่า ไม่กล้าเดิน กลัวงูครับ นี่ก็ นี่ครับนาจะต่ำข้างคะนาเยอะเลย เนี่ยวิ่งสุดท้ายนี้ น้ำไม่ค่อยอยู่ ส่วนมากจะไหลไปหาเขารั่วไปหาเขา เราก็ต้องมาดูกัน แห้งสูบ เพราะว่า สูบน้ำหนแรกด้วยฉีดยาคุมฆ่าหญ้า ต้องให้ได้ประมาณ1 เดือน เราก็สูบมั่ง พอแห้งก็ปล่อยให้แห้ง แห้งเกินเราก็ต้องสูบเติม นี่ครับต่อไปเราก็ จะมาดูวิ่งใหญ่ ว่าจะ ใช้เวลา กี่ชั่วโมง ตั้งแต่ 7 โมง เราก็ มารอชมกัน ครับไงก็กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ